ไป หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นี่นะคะ
คิวเอามาไปคิว
เสาต้นยาวมากนะคะ6 เมตรนะลูกค้า
เอา
นี่นะคะ
เอา
เสายาวๆกันเลยนะคะ สวยๆแล้วก็ ชุดนี้ แน่นมากๆนะลูกค้าคือ ใช้งานได้หมดนะคะ ไม่ผุนะคะลูกค้านะ นี่จะเป็นไม้ประดู่ก็มีนะคะลูกค้าชุดนี้ อันนี้จะเป็นไม้เต็งนะคะ อันนี้จะเป็น ประดู่ ส่วนอันนี้จะเป็นกะพี้นะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นกะพี้ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นกะพี้นะคะเห็นไหมคะสวยๆเลยนะคะ มีมะค่าก็มีนะคะ ลูกค้านี่ประดู่มะค่ามีหมดเลยนะคะ เสาชุดนี้นะคะ เสาดีๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ สวยๆทุกต้นเลยนะคะ เสานะคะ พออากาศมันครึ้มแล้วถ่ายแล้วมันไม่ค่อยชัดอะค่ะ
เอาบัวเลยนะ เอาผ้าห่มใส่บายมันหน่อยอาจารย์นี้มันจะเปื้อนมันเลย
นี่นะคะ จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ โคนบัวแบบเยอะมากนะลูกค้านี่นะคะ รวมโคนด้วยก็ประมาณ6 เมตร 6 เมตรกว่าๆนะคะ ลูกค้านี่นะคะสำหรับเสายาวๆอย่างนี้นะคะ ทุกต้นเลยนะคะ เสายาว 6 เมตร แล้วก็5 เมตร 50นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ